เฮ้ยชุดเลี่ยมทองเมื่อกี้ปะเนี่ย
ฮะ
ชุดเลี่ยมทองที่คุยกันเมื่อกี้เหรอ
ใช่ดิ
เออคุยกันอยู่พักนึงเป็นไง จบเป็นไง
จบดีจบดีแต่
และไออันนี้แกะทำไมเนี่ยอันนี้แกะทำไม
เอะใจไง
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะซื้อชุดนี้37,000 เฉพาะชุดนี้นะ
อ่า เออ
37,000เลี่ยมทองกะว่าเอามาประมูลเล่น
อ่า
ให้ลูกค้าหน้า Facebook FC เรา ก็ซื้อทั้งหมด9องค์นะครับ37,000กะว่าอันเนี้ยพอจะมีกำไรสักหน่อยนะครับ
แกะมาแล้วเป็นไง
นี่ปะน้ำปลาแสนะครับ เก๊ดิครับรออะไรอ่ะนี่แกะเมื่อกี้ระเบิดเมื่อกี้เลย แกะอีกแล้วโดนอีกแล้ว นะครับเราซื้อยกชุดก็เราก็ดูเองอ่ะแล้วก็ ด้วยความประมาทแต่เขาลูกค้าเขาไม่ได้นี่กับเรานะเขาก็ให้เราดูนั่นแหละซึ่งผมเองก็ไม่ได้คิดมากเห็นมันเป็นพระไม่ได้แพงมากนะ ก็สบายชุดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ ก็ยังพอได้ซื้ออีกชุดหนึ่ง
และอันเนี้ย
อันนี้ก็เป็นเต่าสุขใจนะครับเต่าสุขใจ
อ๋อเฮ้ยสายเราต้องเข้าอยู่แล้ว
ซื้อสายเราซื้อสายเราแล้วก็อันนี้ครับเป็นรวยไม่เลิกหลวงพ่อคูณมีจานด้วยเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน
สวยสวยเนี่ยสายเลย
แล้วก็จะมี เลื่อนสมณศักดิ์
นี่พอรวย
นะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกอันนี้เป็นทองแดงลงยาแต่ไฮไลท์ของเราวันนี้ก็ยังพอได้อยู่นี่ไฮไลท์ของเราวันนี้ห่วงเชื่อมนะครับปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ปี18นะครับนี่อันนี้เป็นบล็อกลึกนะครับบล็อกลึกก็โอเคนะครับผลประกอบการวันนี้ได้แต่ก็ยังจะบอกกันว่ายังโดนอยู่ <laughs> เหมือนเดิมแต่บอกไว้เลยว่าไม่เคยเอาไปขายนะครับก็ใส่กระป๋องไว้นะครับแต่อย่างน้อยทองก็แท้นะ
เนี่ย
เอาง่ายๆทอง
เอายังดียังดีว่าทองแท้
ยังดูทองเป็นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับฝาก FC ทุกท่านด้วยใครมีพระเครื่องส่งมาขายก็ยินดีนะครับหรือจะเข้ามาขายที่ร้านก็ยินดีนะครับร้านอยู่ชั้น2สายใต้เซ็นเตอร์นะครับเปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวันนะครับเข้ามาได้เลยรับเงินสดแล้วกลับบ้านใช้เงินได้เลยไม่ต้องกลัวผมเอาไปคืนนะผมรับผิดชอบเองได้วันนี้นะครับต้องขอตัวไปเท่านี้สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวไปประมูลเอาเผื่อ FC จะให้เราเข้าทุนบ้าง
ขาดก็เป็นเรื่องชินแล้วเจ็บบ่อยๆค่อยชิน เราเป็นนักรบต้องมีบาดแผล